สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Queen of Love Tarot นะคะ ช่องน้องใหม่นะ แต่ว่าคนไม่ได้ใหม่ แต่ยังไงก็ขอขอบคุณจากใจจริงของช่องนี้ด้วยนะคะ เพราะรู้สึกว่าได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีนะคะ ในการอ่านไพ่นะ อ่านทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจจริงๆค่ะ พลังงานไพ่วันนี้นะคะ แล้วแต่หน้าไพ่เลย แล้วแต่พลังงานไพ่อยากจะสื่อสารให้กับคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้นะคะ ถ้าดูแล้วมันไม่ตรง มันไม่ใช่ คลิปนี้ไม่ใช่ของคุณนะคะ ดูแล้วมันเอ๊ะ เลื่อนผ่านได้เลย พลังงานวันนี้เห็นเลยว่าตัวพวกคุณน่ะ ถ้าในเรื่องความรักนะ เห็นเลยว่าเป็นพลังงานไพ่ เนื้อคู่เกิดขึ้น มีเสน่ห์ทั้งคู่ เก่งฉลาดทั้งคู่ ตอนนี้น่าที่จะ ปล่อยให้กันเป็นอิสระไปละ เหมือนหน้าที่จะหันหลังให้แก่กันไป แต่การหันหลังครั้งนี้นะคะ มัน พวกคุณเป็นพลังงานเนื้อคู่อะที่เข้ามาเจอในคลิปนี้อะรู้สึกว่า ต่อให้จะไปรู้จักใครก็ไม่ได้มีใครเข้าใจ เหมือนคุณและเขา มันทำให้เขาได้รู้และเข้าใจว่าการที่หันหลังจากกันครั้งนี้มันไม่ได้จบไปจริงๆอ่ะ มันยังมีความต้องการกันมากๆ อยากเริ่มต้นใหม่ ยังคิดวนอยู่ในหัว ยังไม่ละสายตา ยังไม่เอาใจออกจากความรักครั้งนี้ออกไปจริงๆ เพราะพลังงานของพวกคุณมันเป็นพลังงานที่ต่างคนต่างมีแพชชั่นต่อกันมากๆ เป็นพลังงานความเป็นเนื้อคู่สูงมาก ผูกพันค่ะ ค่อนข้างที่จะพยายามเข้มแข็ง แต่ยังไงก็ตามเห็นถึงการ อยากไปต่อ และอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งกับความรักครั้งนี้ การที่จะออกไปจากกันแล้วไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เชื่อว่ามัน แค่เรื่องหน้าที่การงานอะไร แต่เชื่อว่า พวกคุณน่ะยังมีความต้องการกันมากๆ ถึงแม้ว่าจะบอกว่าพยายามที่จะเข้มแข็ง อดทนอดกลั้นเพื่อจะหันหลังออกไป แต่พลังงานหน้าไพ่นี้คือแบบว่า ยังรักและต้องการกันมากๆ พวกคุณมีความเหมือนกันมากๆ เป็นกระจกเงาซึ่งกันและกัน คุณคิดยังไงเขาคิดอย่างนั้น พลังงานไพ่เนื้อคู่ออกมาสูงมากค่ะ พวกคุณผูกพันกันค่ะ แล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่อง การงานนะคะ ตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะออกไปอยู่ในจุดที่มันสบายใจ รู้สึกว่าอยู่จุดนี้เหมือนไม่ได้มีใครมองเห็นในคุณค่าในสิ่งที่คุณพยายาม ตัวคุณอยากออกไปหาจุดใหม่ๆ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง คุณเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองมาก ในการทำงานนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะออกไปจากจุดที่คุณรู้สึกว่าไม่สบายใจ การที่ คุณใช้ความสามารถความตั้งใจพลังงานของคุณเห็นถึงความเข้มแข็ง ไม่ได้ยอมแพ้เป็นคนที่มีไฟในการทำงาน คุณมั่นใจในตัวเองแล้วคุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณตั้งใจทำนั้น ในเมื่อไม่มีใครได้มองเห็น คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะหลุดพ้นจากตรงนี้เพื่อไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ โยกย้ายไป ออกจากจุดเดิมอะ เพื่อไปเริ่มต้น ทำอะไรให้กับชีวิตตัวเอง หางานใหม่หรือออกไปจากจุดนี้ หรือคิด การที่จะทำอะไรใหม่ๆในเรื่องการทำงาน คุณมั่นใจในตัวเองแล้วคุณเป็นคนที่เข้มแข็ง นะคะ เป็นคนที่เข้มแข็ง แล้วคุณ รู้สึกว่าการอยู่จากที่จุดเนี้ยมันนานละ คุณเริ่มเข้าใจอะไรหลายๆอย่าง บริบทคนรอบข้างเป็นยังไง ทำให้คุณเสียความรู้สึก คุณอยากออกไปจากจุดที่มัน คับแค้นใจ น้อยอกน้อยใจ อยากมีความสบายใจ เห็นถึงความมั่นใจในตัวคุณเองมากๆค่ะ มันจะมีการเริ่มต้นให้กับ ใหม่ๆอะไรให้กับตัวเอง พลังงานของคุณไม่น่าเป็นห่วงอะไรค่ะ เห็นถึงความฉลาด เป็นตัวมัม เป็นตัวพ่อตัวแม่ในการทำงาน เพราะฉะนั้น ปัญหาอะไรก็ตามไม่ใช่เรื่องที่น่ากังวลใจ แล้วคุณเป็นคนที่เข้าใจด้วยนะ แม้ว่าจะเกิดเรื่องดีไม่ดีคุณเป็นคนที่ฉลาดและ เลือกที่จะเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น และอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่เราเห็นคือความเข้มแข็ง สตรอง อดทนอดกลั้นกับสถานการณ์เก่งค่ะ ดูซิว่าพลังงานคนที่เข้ามาเจอในคลิปนี้ พลังงานของพวกคุณจะเป็นยังไงนะคะ อุ๊ย โทษทีค่ะ <laughs> ดูซิว่าพลังงานของพวกคุณจะเป็นยังไง ตอนนี้ถ้าเป็นเรื่องความรักนิ่งนะคะ มีกำแพงให้กัน แต่อยู่ในโลกต่างคนต่างอยู่ในมุมของตัวเอง แต่บอกได้เลยค่ะ อยากกลับเข้ามาหากัน อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ ตัดกันไม่ขาดค่ะ ยังไงก็ตัดกันไม่ขาด พลังงานของพวกคุณเป็นพลังงานเนื้อคู่ ยังอยากจะเริ่มต้นกันใหม่ถึงแม้ว่าทุกอย่างมันจะจบแต่เป็นการจบเพื่อเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเริ่มต้นกันใหม่อ่ะ เนี่ยเห็นคุณค่า ยังเห็นคุณค่า กันและกันมากๆไม่ได้ปล่อยเลยไม่ได้ปล่อยมือไม่ได้ปล่อยความรู้สึกโลกทั้งใบของกันและกันอยู่เลยพวกคุณน่ะมีความเหมือนกันมากๆและสิ่งที่เห็นได้คือความฉลาดเฉลียว นะคะแล้วก็ ตอนเนี้ยตัวพวกคุณเองอะ ถึงยังไงก็ตาม มันเห็นถึงอารมณ์ความรู้สึกของคุณตอนเนี้ยยิ่งเงียบกันไปยิ่งห่างกันไป มันยิ่ง มองเห็นคุณค่าในตัวกันและกันมากขึ้น ตอนนี้คุณกำลังจัดการกับอารมณ์ความคิดความรู้สึกของตัวเองอยู่นะคะ สิ่งอะไรก็ตามที่ผ่านมามันพวกคุณน่าที่จะผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะ มันเป็นเพียงแค่ เสียความรู้สึกในบางจุดบางมุมอาจจะให้เวลากับการทำงานมากจนเกินไปไม่ได้หันมามองความรู้สึกซึ่งกันและกัน มันก็เลยอารมณ์ตอนนี้เหมือนกับ การที่ต่างคนอยู่ในมุมเงียบๆมันยิ่งมองเห็นทุกอย่างชัดมากขึ้น เห็นคุณค่ากันและกันมากขึ้น ทำทุกวิธีการค่ะเชื่อว่าพวกคุณจะทำทุกอย่างที่จะได้มาอยู่ด้วยกันพวกคุณไม่ปล่อยกันเลยอะพลังงานหน้าไพ่นะไม่ปล่อยค่ะเป็นพลังงานไพ่ยังไงก็ไม่ปล่อยถึงแม้จะอยู่ต่างคนต่างอยู่ในมุมเลือกที่จะไม่พูด เลือกที่จะไม่แสดงออกอะไร ยิ่งอยู่ในมุมของตัวเองยิ่งมองเห็นยิ่งหวงแหนความรักครั้งนี้มากๆเหมือนพวกคุณตอนนี้ จิตใจมันดูนิ่งดูสงบ ไม่ได้ดูร้อนรน ไม่ได้ดูแบบเจ็บปวดอะไรแต่มันเป็นการนิ่งที่ ตั้งสติ และเป็นการนิ่งที่มั่นใจมากขึ้นในเรื่องความรัก ยิ่งรู้สึกว่าต่างคนอยู่ในมุมของตัวเองเงียบๆความชัดเจนในใจมันก็ชัดขึ้น เป็นอะไรที่ไม่ได้ปล่อยกัน ยังหวงแหนความรักครั้งนี้อยู่ถึงแม้ว่าทุกอย่างมันอาจจะดูช้า มันอาจจะความช้านั้นมันเต็มไปด้วยความมั่นคงความจริงจัง นะคะถ้าพูดถึงเรื่องการงานการที่คุณอยู่นิ่งๆในมุมของคุณน่ะตัวคุณน่ะได้รู้แล้วว่าที่ผ่านมามันเป็นประสบการณ์ บอก ได้เลยนะคะคนที่เข้ามาเจอในคลิปนี้ถ้าพวกคุณมีปัญหาในเรื่องการงานอะไรก็ตาม พลังงานของพวกคุณมันไม่น่าห่วงอะไรเลย เพราะว่าพวกคุณเป็นคนที่ ฉลาด ฉลาดที่จะอยู่ในมุมของตัวเองเงียบๆ ไม่ได้ไปแสดงพลัง power อะไรให้กับใคร พวกคุณคิด วางแผน การใช้ชีวิตในโลกของพวกคุณอย่างชาญฉลาด แน่นอนค่ะ ความฉลาดของพวกคุณ การที่ไม่ได้พูดอะไร ให้กับใครได้ล่วงรู้ในโลกของพวกคุณมากมาย คุณมองหาแต่โอกาสใหม่ๆ ความมั่นคง คนอื่นมองคุณไม่ออกค่ะ คุณอยู่ ในโลกของคุณแล้วคุณพยายามที่จะจัดการแนวทางสิ่งที่พวกคุณจะเลือกจะเดิน ถึงมันจะช้าแต่บอกได้เลยเส้นทางที่คุณจะเดินไป เห็นถึงเงินความมั่นคง ในตัวคุณ คุณเป็นคนที่หวงแหนพื้นที่ของตัวเอง และเป็นคนที่รู้จักเก็บ รู้จักออม รู้จักคุณค่าของเงิน รู้จักการใช้ชีวิต ไม่มีอะไรน่าห่วงเลยจริงๆ สำหรับพลังงานไพ่ของพวกคุณ ตัวพวกคุณเป็นคนที่เป็นผู้รู้คนหนึ่ง มีศักยภาพในตัวเองสูงมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้ชีวิต พวกคุณเหมือนรู้เขารู้เราอะ แต่จะไปพูดอะไร ไหม ไม่ พวกคุณอยู่ในมุมของ โลกของตัวเองอะ อยู่ในที่ของคุณอย่างฉลาด และก็สงบ นิ่ง นะคะ พลังงานหน้าไพ่ยอดเยี่ยมมากสำหรับคนที่เข้ามาเจอในคลิปนี้ไม่มีอะไรน่าห่วงจริงๆ ถ้าคนรักต่อให้จะนิ่งเงียบกันไปต่อให้จะหันหลังกันไป ไม่ได้ปล่อยกันนะคะ แค่การรอเวลาการที่จะกลับมาหากัน เพราะมันยังเห็นคุณค่าในตัวกันและกัน ขอพลังงานบทสรุป 3 ใบค่ะ คนที่เข้ามาเจอในคลิปนี้นะ ความรักก็คือต้องรอค่ะ รอที่จะเข้ามาหากันมองอนาคตข้างหน้า ถึงแม้ว่า จะรักกันตอนนี้ยังไงก็ตาม อะไรที่มันเป็นประเด็นเป็นปัญหา พวกคุณรอจังหวะโอกาสเวลา ที่จะหาทางออกกับเรื่องนี้ เพราะตอนนี้มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันอยากหาทางออกมืดแปดด้านจะต้องปล่อยมือกันไปก่อน แต่คำว่าปล่อยมือนั้น มันไม่ได้ปล่อยความรู้สึกจากกัน มันยังรักกันอยู่ แต่รอจังหวะเวลาที่จะมาหาทางออกด้วยกัน เพราะตอนนี้รู้สึกว่ามันต้องให้อิสระแก่กันไปก่อน เพราะมันมืดแปดด้านเลยค่ะตอนนี้นะ ขอความสบายใจ ขออยู่ในมุมต่างคนต่างอยู่ในมุมของตัวเอง เลือกที่จะให้อิสระแก่กัน แต่เชื่อว่าคิดถึงกันค่ะ เนี่ยเงียบจริงๆ การเงียบครั้งนี้เป็นการเงียบที่หาทางออกไปด้วยกัน พวกคุณมีพลังงานความเป็นเนื้อคู่สูงมาก การหาทางออกครั้งนี้ค่ะ มันเป็นทางออกที่เห็นได้เลยว่าคือความมั่นคง การใช้ชีวิตคู่การแต่งงาน หาความมั่นคงให้กับความรักครั้งนี้ พวกคุณเป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่มีสติ เป็นคนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ เพราะฉะนั้นพลังงานหน้าไพ่ไม่มีอะไรน่าห่วงจริงๆ ไม่ว่าจะมีปัญหาในเรื่องการงาน ไม่ว่าจะมีปัญหาในเรื่องความรัก สุดท้ายแล้วพวกคุณหาทางออกอย่างมีสติ อย่างเป็นคนที่มีวุฒิภาวะ การใช้ชีวิตดูชาญฉลาด ไม่มีอะไรน่าห่วงยินดีกับคนที่เข้ามาเจอในคลิปนี้นะคะ พลังงานของพวกคุณมันยอดเยี่ยมค่ะ ประสบการณ์ที่ผ่านมาไม่คุณเลือกที่จะเข้าใจและนั่นมันไม่ใช่ปัญหา ถึงแม้มันจะเป็นปัญหาแต่สำหรับคนที่เข้ามาเจอในคลิปนี้เป็นเจ้าของคลิปนี้ พวกคุณวุฒิภาวะมีเขาเรียกว่ามีศักยภาพในตัวเองสูงมาก ความสำเร็จอยู่ในเอื้อมมือคุณอยู่ในมือคุณเลยค่ะนะคะ ยังไงก็ช่วยฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจเป็นค่าครูให้กับช่อง Queen of Love Tarot ช่องนี้ด้วยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกกำลังใจจริงๆค่ะ